ขอเสียงคนที่ชอบผัวชาวบ้านหน่อยได้ไหมคะ เอ่อขอโทษนะคะ
ทำไมฮะ
ในวัดเนาะในวัด
เออ
ในวัดเลย เอาในวัดได้เหรอ นะคะเอาผัวเขาในวัดเลยใจเย็นออกนอกวัดก่อนค่อยว่ากันนะ
ครับผม
สุดยอดเลยเพลงใหม่ล่าสุดของเล็กเซเลนชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่า ถูกต้องที่ถามคือไม่รู้จักชื่อเพลง
อ่ะ
เพราะว่าจำว่ามันชื่อเพลงชูรักไง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ไหมมันชื่อเพลงชูรัก ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ก็ได้
ใช่
มือคีย์บอร์ดบอกใช่ก็ได้
เออนะคะชาวนครปฐมมีแต่คนอกหักเนาะค่ำคืนนี้เนาะคุณพี่เนาะฝากไว้ด้วยนะคะบางคนถามว่า
เออ ครับผม ว่าไงฮะ
เมื่อไหร่น้องเฟิร์สจะมีเพลงของตัวเองสักที
อ่าฮะ
อ่ะเมื่อไหร่เหมือนกันถามเหมือนกันเมื่อไหร่
อ่าฮะ ไม่ถามเขา
ปีหน้าปีหน้าแน่นอนปีหน้าได้ฟังแน่นอน
อ๋อ มาแน่นอน
มาแน่นอน
เพลงอะเหรอ
ฮะ
เพลงอะเหรอ
ใช่เพลง ไม่ใช่ไม่ใช่ มาแน่นอนเพลงปีหน้ารอฟังได้เลยเพราะว่าเราตั้งใจทำเพลงมากจริงๆอาจจะปล่อยเอ่อผลงานเพลงซิงเกิลภายในปีนี้แต่ว่าไม่ทันจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้
ครับผม ครับ ทำไมฮะ
คนแต่งเพลงตายแถวนี้
อ่า ไอ้บ้างานยุ่งงานเยอะ
ฮะ งานเยอะก็เลยแต่งเพลงไม่ทันด้วยความที่ว่าเราค่อนข้างที่อยากใช้เพลงนี้เพลงนี้ออกมาแล้วก็โดนใจทุกคนเลยนะคะก็เลยใช้เวลานิดนึงเนาะแต่ว่าไม่เกินปีหน้าใช้เขาไม่เกินปีหน้าปีหน้าได้ฟังแน่นอน
เออ ไม่ทันไม่ทัน ถูกต้องนะฮะ แน่นอน
แน่นอนฝากไว้ด้วยผลงานของพวกเรานะคะแล้วก็ตอนนี้ผลงานเพลงหาฟังได้ทั่วเลยในเว็บ
ครับผม
Music Studio ก็มีหรือว่าเป็นช่อง
ครับ
YouTube ปลอมก็มีค่ะเยอะแยะไปหมดเลย
น่า ไม่เอาไม่สนับสนุน
เออไม่สนับสนุนนะคะก็ไปลงได้นะ
เออ เมื่อกี้ยังบอกไม่สนับสนุนอยู่เลย
อะ <laughs> เออนะคะ
เวกเวกช่องเวก
ด้านหลังเวกเวกเท่านั้นเวกเท่านั้น
เออโอเค
เหยียบมาได้เหยียบมาได้
นะฮะ
วัยรุ่นเอ้ย เออเขาหนักแน่นสื่อสาย
สุดยอด
วัยรุ่นเอ้ย เอ้ยวัยรุ่นขยับมาขยับมาวัยรุ่นเออ วัยรุ่นทางขวาขยับเข้ามาคุณพี่ วัยรุ่นเอ้ย ไปต่อแล้วช่วงนี้หน่อยแล้ว
เฮ้
พิเศษให้วัยรุ่นนครปฐมหน่อยเร็ว ร้องยำวัยรุ่นเอ้ย Let's go
โยกมา โอ้โห
ว่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กินการใบเต้นไม่เกรงใจจังหวะเลย
พี่เต้นขนาดนี้ใครดูพวกผมอะ
สีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
โอ้ตายแล้ว โอ้โห
บุษบาตาคมควายผมยาว
เอาเดี๋ยวก็เหนื่อยเองอะ
โตเป็นสาวก็ไม่รอใครใครเมียฉัน ลอง
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
เดี๋ยวว่า
ให้เขาเด็ดให้เขาลงเสร็จแล้วก็ส่งหรือใจพอได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปแล้วเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาจบไม่อยากไปลงงมงายที่เขาเลือก
มาแล้วมาแล้ว
อะไรก็แค่อารมณ์ของกายก็นั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม
คนอื่นอย่ายอมคนอื่นอย่ายอม
เป็น ดังดอกไม้
Let's go
ชอบมากเลยท่านี้
สุดยอด
วัยรุ่นนครปฐมมันจ้าบจริงๆเลย
สุดยอดมาก
ว่าส่งมากินละหอมหวนรันจวนใจ แต่กินการใบทานแรงลมลิงดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วเธอ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือใจเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปแล้วเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้ว พอเขาชื่อพอเขาจบไม่อยากไปลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักก็แค่อารมณ์ของกายก็นั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็น ดังดอกไม้
ยกไว้มา
ว่าส่งมากินละหอมาหัวน่ารักจวนใจ แต่กิ่งการใบทางแรงลม
โอ้ผิวมาก
กิ่งดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วเธอมา
ใครไว้ใครไว้
โอ้โหเพลงแรกก็เอาเลย
โอ้โหสุดยอดจริงฮะ
สุดยอดเลยวัยรุ่น
ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนครปฐม
เพลงแรกไม่พอ ไปต่อช่วงนี้ อีเมจ๋าอีเมรุ่นเอ้ย